หนูต้องการให้เราตายไหม
ตายเรื่องอะไร
เอาเลยใช่ไหม
ไม่เอา
เอาเลยไหม
นี่นะตีหัวซะเห็นไหมล่ะตีหัวซะ
เอาเลยไหม
นี่
ตายเลย
อะไรเนี่ย
เอาเลย
นี่นะตีซะแบบนี้หัวเหอแตกนะ
เป็นอะไรเนี่ย
หัวแตกนะ
เอามือกุมด้วย
เออตีแล้วร้องโอยเองอ่ะ
อะไรเนี่ย
ค่ะ
สะใจใช่ไหม
เฮ้ยหนูกลายเป็นคนผิดได้ไงงง
ก็อยู่ๆก็ อยู่ๆอย่างนู้นอย่างนี้เราบอกอะไรก็ไม่เชื่อทำอะไรก็ไม่เชื่อไม่ต้องเลยไปนอนนู่น
อย่ามาไล่หนูนะ
ทำไม
หนูกลับตอนนี้ก็ได้
โอ้ท่านร้องซีดนะท่านร้องซีดนะท่านซีดดิเลือดออกหัวนะเอาท่านร้องซีดนะ
ทำไมล่ะ
นี่ดูอีกทีอ่าดูอีกที โอ้ตาย
ต้องเดินหนีหนูด้วย
อืม หนูต้องการให้เราตายไหม
ตายเรื่องอะไร
เอาเลยใช่ไหม
ไม่เอา
เอาเลยไหม
นี่นะตีซะแบบนี้เห็นไหมล่ะ
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
ลักษณะเหมือนเช็คว่าไฟฉายมีถ่านหรือเปล่า แม่ถ่านไฟฉายตากบอยู่ข้างในหรือเปล่าหนักๆตีนะโป๊ะโป๊ะเห็นไหมล่ะ
สะใจไหม
แม่
แล้วท่านก็เอามือกุม
กุมที่เจ็บ
หนูกลายเป็นคนผิดได้
เจ็บแล้วตีทำไมล่ะท่านเห็นไหมล่ะ ร้องซีดด้วยน่ะ
เราบอกอะไรก็ไม่เชื่อทำอะไรก็ไม่เชื่อไม่ต้องเลยไปนอนนู่น
อย่ามาไล่หนูนะ
ทำไม
หนูกลับตอนนี้ก็ได้
นั่งคุยดีได้ไหม
คุณกับหนูเนี่ยมันไม่ต้องห่างกันแล้ว
นี่
ไปไปนอนไป
แม่
ไม่ต้องมาทำแบบนี้
เห็นไหมนี่มีท่านเห็นไหมท่านยืนนี่อันนี้ลักษณะเหมือนแบบพระเอกหนังอินเดีย ยืนเท้าต้นไม้
ค่ะ
อ่าบึ๊บ
อันนี้
อย่างนี้
ให้เราเนี่ยใช่ไหม ให้เรามีหน้ามีตาไหม
เชิญ
เห็นไหม
เชิญ ไม่ต้องทำแบบนี้หรอกแค่นี้ก็รู้แล้ว รังเกียจกันขนาดนั้นเนาะ ทำไมคุณต้อง
นั่นนั่นนั่นจุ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 
ทำไม
อย่าแต่ตอนตีแต่ตอนตีไม่จุนะ ตอนจะออกนี่
ไม่เพราะว่าเปิดประตูแล้ว
เปิดประตูแต่ตอน
เสียงรอดออกไป
ปับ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 โอ้ยโอ้ยอย่างนี้
ค่ะ
โอ้โหท่านเอ้ยด้วยความเคารพจริงๆ ผมก็กราบไหว้ท่านมาก่อนนะเอาจริงๆอืม
ค่ะ พี่หนุ่มรู้ไหมคะว่าที่ไหน
เอาเลย
รู้
ดูแค่ห้องรู้เลยเหรอ
หนูต้องการแล้วใช่ไหม
ผมรู้กันแล้วกัน
สะใจไหม
ที่เนี่ยก็คือเป็นที่ที่เขาจัดเอาไว้ให้กับทางแขกผู้ยงผู้ใหญ่อะไรเวลาไปที่วัดชูจิตนั่นแหละ
อยู่ว่า
อ๋อ
เนี่ยแล้วเหตุการณ์วันนี้คือตัวสีกากอฟน่ะ เขาไปทำธุระแถวๆนั้นแล้วก็มันดึกเขาเลยกลับเข้าไปพักที่นี่
ค่ะ
อ่าหลวงพ่อเนี่ยก็คือมา ดูแล แล้วคนที่ถ่ายก็คือลูกของสีกากอฟ
ต้องห่างกันแล้ว
โอ้
รู้อย่างนี้เลย อีกนิดนึงก็ไปอยู่ในนั้นด้วยแล้วล่ะ
สีกากอฟคือเท่าที่ทราบจะมีลูกสามคน
ใช่
เออแค่นี้หนูก็รู้แล้วว่าหนู
อันนี้น่าจะเป็นคนโต
คนโต
ขีดจำกัดมันอยู่เราเลยไม่เชื่อก็ไม่ฟัง
อืม เพราะแสดงว่าสีกาก็คือไปพักกับลูกด้วย
หนูต้องการที่
ใช่
ให้เรามีหน้ามีตา
คือเหตุการณ์ในครั้งนี้ลักษณะเหมือนตัวพระเนี่ยก็คือเข้าไปแล้วเท่าที่ทราบมาเหมือนสีกากอล์ฟเองเนี่ยไป แตะแขนไปจับแขนแล้วตัวท่านเองก็ เหมือนแบบ เห็นว่า มีลูกอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม นะครับแต่ผม